โรสรีวิว ขนมจีนอบแห้งแป้งสดเส้นเล็กเหนียวนุ่มตราแซ่บก๋อไม่ใส่สารกันบูดค่ะ
คราวนี้มาลองขนมจีนอบแห้งตราแซ่บก๋อกันบ้างค่ะเพื่อนๆ ผลิตจากแป้งสดนะคะ เส้นเล็กเหนียวนุ่มค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สะอาดปลอดภัยไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ทานขนมจีนแป้งหมักไม่ได้นะคะ ท้องอืดอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนก็ลองแซ่บก๋อดูนะคะ เป็นขนมจีนเส้นเล็กๆค่ะ อบแห้งนะคะ สะดวกสบายมากๆ ซื้อมาติดครัวไว้นะคะ เพื่อนๆเวลาที่เราต้องการอยากจะทำขนมจีนทานนะคะเพื่อนๆเราก็แค่นำมาต้มค่ะเพื่อนๆวิธีการเขาก็มีนะคะนี่ค่ะ วิธีปรุงแบบง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่นำมาต้มในน้ำเดือดประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะเพื่อนๆตักมาล้างน้ำเปล่าแล้วก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะเพื่อนๆแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้เส้นขนมจีนเส้นเล็กนะคะ แบบนุ่มๆมาทานคู่กับขนมจีนน้ำยาหรือว่าส้มตำยำอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆมีติดครัวไว้นะคะเพื่อนๆเราก็แค่นำมาต้มเท่าที่เราพอทานนะคะเพื่อนๆเราก็สามารถเก็บไว้ได้นานๆเลยนะคะนี่ค่ะสะดวกมากๆเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวเรานำเส้นขนมจีนไปต้มกันค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ ก็นำเส้นลงไปต้มเลยนะคะ ต้มประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆครบห้านาทีแล้วนะคะ ได้เส้นเล็กๆเหนียวนุ่มแบบนี้นะคะเพื่อนๆโอ้โหน่าทานมากๆเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวนำไปล้างน้ำเปล่ากันนะคะ นี่ค่ะเราก็นำมาเทลงในน้ำเปล่าแบบนี้นะคะ ง่ายๆมากๆเลยค่ะเพื่อน นี่ค่ะโห ได้เส้นขนมจีนเหนียวนุ่มนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อน นี่ค่ะแล้วก็ วางผึ่งให้หมาดนะคะ เราก็นำไปทานได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆเพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอนนะคะก็ได้ขนมจีนเส้นเล็กเหนียวนุ่มนะคะมาทานแล้วค่ะขนมจีนอบแห้งแป้งสดเส้นเล็กเหนียวนุ่มตาแซ่บโกค่ะเพื่อนๆของอร่อยอร่อยดีๆแบบนี้โรสแนะนำค่ะ ได้เส้นขนมจีนมาแล้วนะคะก็มาจัดเลยค่ะ น้ำแกงป่าง่ายๆนะคะเพื่อนๆมีผักอะไรก็ใส่ๆไปค่ะ นี่ค่ะโอ้โห ทานกับขนมจีนเส้นเล็กแบบนี้นะคะเพื่อนๆโอ้ อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะโอ้